ต่อไปนะครับจะเป็นการฟ้อนเทียน ซึ่งการฟ้อนเทียนฉบับนี้นะครับ แปลงท่าฟ้อนมาจากการฟ้อนเล็บของช่างฟ้อนวัดศรีโคมคำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้รับการถ่ายทอดมาจากแม่ครูเสงี่ยมจุนเจริญนะครับ แม่ครูเสงี่ยมหรือคุณแม่เสงี่ยมนะครับ ท่านก็ได้ถ่ายทอดในกระบวนท่าฟ้อนเล็บ แล้วก็ให้อนุญาตให้สามารถที่จะมาทำเป็นกระบวนฟ้อนเทียนได้นะครับ ดังนั้นพื้นฐานเนี่ยเราจะเริ่มจากการฟ้อนเล็บก่อนนะครับ โดยใช้การใช้เท้าทั้งหมดเจ็ดก้าวนะครับสองฝั่งนะครับ ตอนนี้ด้านหน้าของผู้เรียนนะครับ จะเป็นผู้ฟังนะครับ จะเริ่มการใช้เท้าด้วยเท้าซ้ายก่อน ก่อนการฟ้อนเนี่ยเราจะต้องหันด้านขวาให้กับผู้ชมนะครับ หันด้านขวาให้กับผู้ชมนะครับ หลังจากนั้นเริ่มก้าวเท้าซ้ายก่อน ย่อเข่า ยกเท้าซ้าย แล้ววางเฉียงไปด้านข้างซ้าย ก้าวที่สอง ย่อเข่า ยกเท้าขวาไขว้เท้าซ้ายนะครับ ก้าวที่สาม ย่อเข่า ยกเท้าซ้าย วางด้านเท้าขวา ก้าวที่สี่ ย่อเข่า ยกเท้าขวาวางด้านหน้าครับ หันหน้าตรงให้กับผู้ชม ก้าวที่ห้า หมุนไปทางขวาครับ ยกเท้าซ้าย หมุนไปทางขวา ก้าวที่หก ยกเท้าขวาไปด้านข้างให้ขนานกับเท้าซ้าย ก้าวที่เจ็ด เท้าซ้ายชิดเท้าขวา ทีนี้ในรอบที่สอง เราจะหมุนกลับนะครับ เราก็เริ่มจากเท้าขวาก่อน ย่อเข่า ยกเท้าขวา วางเฉียงกับเท้าซ้าย ก้าวที่สอง ยกเท้าซ้าย ไขว้เท้าขวา ก้าวที่สาม ยกเท้าขวาเสมอกับเท้าซ้าย ก้าวที่สี่ ยกเท้าซ้ายมาด้านหน้าครับ หน้าตรง ก้าวที่ห้า หมุนซ้ายนะครับ ยกเท้าขวามาด้านข้าง ก้าวที่หก ยกเท้าซ้ายให้เสมอกับเท้าขวา ก้าวที่เจ็ด ยกเท้าขวาชิดเท้าซ้ายนะครับ ดังนั้นการฟ้อนเนี่ยเราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อน หมุนมาทางด้านขวาเจ็ดก้าวแล้วก็หมุนจากขวาไปซ้ายอีกเจ็ดก้าว รวมทั้งหมดเป็นสิบสี่ก้าวนะครับ อันนี้คือการใช้เท้าในการฟ้อนนะครับ ทีนี้ในกระบวนฟ้อนเนี่ยการใช้มือนะครับ การใช้มือเราก็ จะปรับจากการฟ้อนเล็บมาเป็นฟ้อนเทียนเนี่ยนะครับ ก็จะใช้กระบวนท่าเดิมเนี่ยเขามีท่าทั้งหมดอยู่ สิบสอง ท่านะครับ แต่เราจะใช้จำนวน สิบเอ็ด ท่านะครับในการฟ้อนนะครับ ซึ่งจะขออนุญาตนำเข้าสู่กระบวนฟ้อนเล็บที่ปรับมาจากฟ้อนเทียนเลยนะครับ ในขั้นแรกนะครับ เรายืนตรงฉาบฟังดนตรีฉาบครั้งที่สองก้าวขวามาด้านหน้าย่อเข่าลงครับไหว้หนึ่งแช่นะครับ ยืดตัวขึ้นอีกหนึ่งแช่ ลุกขึ้น แล้วก็ซ้ายหันนะครับ ในกระบวนท่าที่หนึ่งครับ เราจะเริ่มจากจีบส่งหลังนะครับ ก้าวที่หนึ่งครับ คว่ำมือเลยนะครับ ก้าวที่หนึ่งนะให้ก้าวที่หนึ่งนะให้หงายหงายแล้วก็จีบเลยหนึ่งจีบสองข้างนะครับ ก้าวที่สองคว่ำจีบครับ เสมอลำตัวครับ ขนานกับลำตัว ก้าวที่สามส่งหลัง แขนตึง มือจะไม่กว้างเกินไปนะครับ ให้พอดีกับลำตัว ก้าวที่สี่หน้าครับ ก้าวที่ห้า ก้าวที่หก เจ็ด แต่พอเจ็ดในรอบต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นบังสุริยานะครับ ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง ก้าวที่สาม ปล่อยจีบนะครับ ให้ปลายนิ้วอยู่ระดับสายตานะครับ ใช้คำว่าเพียงตา ดังนั้นให้อยู่ระดับสายตา แล้วปลายนิ้วหันเข้าหากัน ก้าวที่สี่หน้าตรงครับ โก่งแขนขึ้นเล็กน้อย ก้าวที่ห้า ก้าวที่หก ก้าวที่เจ็ด ต่อไปท่าไหว้นะครับ ก้าวที่หนึ่ง จีบหงายเข้าหาด้านหน้าตัวเอง ก้าวที่สองปล่อยจีบครับ หงายมือออก ก้าวที่สามพนมมือ หัวแม่มือจรดศีรษะ ก้าวที่สี่เงยหน้าขึ้น ก้าวที่ห้า หก เจ็ด ต่อไปบิดบัวพานนะครับ ก้าวที่หนึ่ง บิดขวาก่อน ก้าวขวาบิดขวาก่อน จีบขวาด้านล่าง ก้าวที่สอง จีบซ้าย ก้าวที่สาม ขวา ก้าวที่สี่ซ้าย ก้าวที่ห้าขวา หก เจ็ด นะครับ ถ้าต่อไปกังหันร่อน มือตอนนี้มือขวาอยู่ด้านล่าง มือซ้ายนะครับที่จีบ มือขวาจีบด้านล่างมือซ้าย ก้าวที่หนึ่ง สอง ก้าวที่สามแขนตึง สาม ขนานกับตัว สี่ ห้า หก เจ็ด ทีนี้เวลาเปลี่ยนมือนะครับ ก้าวที่หนึ่ง จีบมือซ้ายบนอุ้งมือขวา หันฝ่ามือขวาออกด้านนอก สอง ก้าวที่สามแขนตึงครับ สี่ ห้า หก เจ็ด ท่าต่อไป บัวชูฝัก ก้าวที่หนึ่ง จีบมือ หงายมือซ้าย จีบข้อมือขวา ก้าวที่สอง เอียงซ้ายขวา มือเนี่ยเวลาตัดกันให้ตัดกันที่หน้าอกนะครับ ก้าวที่สามปล่อยจีบ มือซ้ายจีบส่งหลัง สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ต่อไปเวลาเปลี่ยนข้าง หนึ่ง ดึงมือซ้ายที่อยู่ข้างหลัง มาตัดกับมือขวาที่หน้าอก สอง ในก้าวที่สอง ก้าวที่สามปล่อยจีบซ้าย มือขวาจีบส่งหลัง สี่ ห้า หก เจ็ด ท่าต่อไปผาลาเพียงไหล่นะครับ จีบมือซ้าย หนึ่ง จีบข้อมือขวา หงายมือซ้าย สอง สาม ปล่อยจีบนะครับ ทุกครั้งอย่าลืมว่ามืออยู่ระดับสายตา สี่ ห้า หก เจ็ด ทีนี้เปลี่ยนครับ ม้วนมือซ้ายมา ที่หน้าอก หนึ่ง สอง ปล่อยสามครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ท่าต่อไปนะครับ พรมสี่หน้า หนึ่ง จีบมือสองข้างอยู่ในระดับสะดือ แล้วดึงขึ้นในก้าวที่สอง ก้าวที่สามปล่อยนะครับ มือไม่กางออกเกินไป ไม่ ไม่สูงเกินไป มืออยู่ระดับสายตานะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ มานะครับ เปลี่ยนมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ท่าต่อไป จีบใต้ศอกนะครับ ท่าต่อไปจีบใต้ศอกเนี่ยจะเป็นท่า เรียกว่า ท่าต่อศอกนะครับ ท่าต่อศอกจะจีบมือนะครับ คว่ำด้านล่าง อันนี้ต่อศอก มือซ้ายอยู่ข้างบน มือขวาอยู่ข้างล่าง เวลาเปลี่ยนข้างนะครับ ก็จะเปลี่ยนลักษณะนี้ นะครับ นะครับ ต่อนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาเปลี่ยน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ พอถ้าต่อศอกเสร็จนะครับ ต่อด้วยสอดสร้อยมาลาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอสอดสร้อยมาลา เสร็จแล้วนะครับ ก็จะบิดบัวบาน หนึ่ง เริ่มจากขวาก่อนนะครับ สอดสร้อยมาลาบิดบัวบานเริ่มจากขวาก่อน หนึ่ง สอง ก้าวที่สามหน้าตรง ก้าวที่สี่เดินไปข้างหน้านะครับ สี่เดินไปข้างหน้า สี่ ย่อเข่าลง ห้า ก้าวที่หก ครั้งที่หก เข่าขวานั่งลงไป เจ็ด แล้วก็สวัสดี